ห่าและ
เอาตายแล้วมึง ตายแล้วมึง สุดรอ
แหมบอกเขาถ่ายวิดีโอแต่ไม่พูดพูดเพราะ
มันชื่องัว
จะจำ
มึงดูมึงดูเอา
สตรงสติมีครบเลย
เอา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 หมดแล้ว แล้วตีหลังจะเหลืองอีกแล้วเนี่ยฟักทองทั้งนั้นเลย
โอ้
คนโปรดอย่าทำอย่างนั้นนะลูก หมาไม่รักนะหนูทำอ่ะเออนอนให้เรียบร้อยโอ้ยน่ารักจริงเลยลูกแม่
อืม กูไม่อยากจะเชื่อเลยมึงลองตัดกล้องออกสิ
โอ้ดูนมอีกฮะ เอานี่จอย
สีเขียวชื่ออะไรชื่อขะแนงอ่ะ
ชื่อยอดชาย
อืม อืม ขนิ้งขะแนงขนุน ขนม
ชื่อทอฝันกับมาวิน
ไปและโทรปันกับมาวิน
อันนี้ชื่อมาวินอันนี้ชื่อทอฝัน
อย่าเอาแม่ขนิ้งกูไปรวบ
โอ้รักกันรักกันโอ้หนอรักกันแต่พอกัดกัน สุดหล่อมึงออกมาจาก มึงดูมึงดูมัน เออแล้วใครจะแดกขี้ตีนมึงอ่ะ
ทำไม
เอา มึงเกินไปบางทีน่ะเอามึงดูเอา
มันเหลือสองคนแล้วไง โอ้โห
เอาโอ้ยหมดแล้วมึงตูดเติดเอา อาบน้ำก็ไม่ได้น่ะ ต่อไปนี้เวลาขายหมาต้องโพสนะ ขายได้อะ เวลาเขาจะแบบ
ไม่พี่แล้วแล้วพี่เอพี่คนที่ว่าขายสุดสวยอ่ะ
ลืม
เขาถ่ายไว้แล้วแต่เขาไม่ได้ส่งให้พี่ใช่ไหม
ไม่ถ่าย
ถ่ายตอนอยู่หน้าบ้านไง
อ๋อพี่โพสแล้วนั้นอะ
อ่าแล้วก็สุดสุดสุดอะไรแล้วก็สุด
มึงก็ขอรูปจากเขาเดี๋ยว
โพสแล้ว
จิลิตจิลิตถ่ายแล้ว
ไม่ได้ถ่ายแล้วอีสุดหล่อก็ถ่ายแล้ว
แล้ว สุดหล่อหึ
ถ่ายแล้วถ่ายสลิปไงโอนมาจำ
อ๋อแล้วก็ถ่ายไม่ถ่ายตอนรับอะ ว่ารับจริง
โอ้ยมึงนอนจิ ยอดชาย
อื้อหือชื่อ เออ ชื่ออะไรกูใหญ่
หนูหนูคิดว่ามันคืออ่างจากุชชี่เหรอคะ
ยาวไหมไอ้สัตว์เอามาผูกคอแต่ละชื่อ
นี้ชื่อ
อย่าไปยุ่งกับหมากู หมากู
หมามึงที่ไหนหมามึงสีแดง
ในว่าสีชมพู
สีแดง
มึงคว่ำดิกูจำหลังมันได้ แล้วมันไม่เท่ากัน
กูบอกว่าสีแดง
อันนี้
สีส้มน่ะ
ใช่เหรอ
อืม
เออ อันนี้ชื่อน้องแพรวพราว
อืม
น่ารักมึงนอนดิคนละท้องเยอะ
พี่พี่ถ่ายคลิปอยู่
แพรวพราว
พี่ ยายบอกว่าพี่พี่ไทยกินชัว
มึงก็ปิดเสียงสิ อืมน้องแพรวพรา
หนูเอาหนูเอาลง
ว
YouTube ไป
มึงก็ถ่ายใหม่ดิ เอี้ยแพทเหรอพูดตั้งแต่แรกอะ
กูไม่มีหยาบนะคำหนึ่งมีแต่มึงคนเดียวแหละ
บายบาย
น้องแพรวพราว
ยายกำลังจะบิ้วแบบน่ารักน่ารักอีเชียเงี้ย
อันนี้ชื่อยอดชาย